คดีน้องชมพู่ ลุงพลเครียด ตำรวจชุดสืบสวนภาคสี่ เข้าค้นบ้าน หาหลักฐาน ตำรวจสืบสวนภาคสี่ นำกำลังกว่า ยี่สิบ นาย พร้อมหมายค้น เข้าค้นบ้านนายชัยพลวิภา ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม แต่ยังไม่ระบุว่าในคดีไหน เจ้าตัวรับกังวลใจเพราะช่วงหนึ่งปีมี เอฟ ซี ส่งของมาให้มากมาย ตำรวจสืบสวนภูธรภาคสี่ ประมาณ ยี่สิบ นาย ได้เข้าตรวจค้น บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า บ้านกกอก หมู่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล โดยอ่านหมายค้นให้เจ้าของบ้านฟังว่า หมายค้นนี้เป็นหมายศาลจังหวัดมุกดาหารที่คอควาย หนึ่งสี่หนึ่งทับหกสี่ ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ ออกหมายค้นให้ พันตำรวจโท สุรบดินทร์ พลทอง สวสส กองบังคับการตำรวจภูธรภาคสี่ กับพวกมีอำนาจ ค้นตามบ้านเลขที่ดังกล่าว ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เวลา หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เมื่อได้สิ่งของที่ค้นแล้ว ให้ส่งหลักฐานไปที่สภ.กกตูมต่อไป จากนั้นตำรวจได้เข้าตรวจค้น ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง โดยมีนายชัยพลพร้อมกับนายนิ่มเงินนาม ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง บ้านกกอก ติดตามดูการตรวจค้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำหลักฐานที่ได้ไปที่สภ.กกตูม โดยไม่ได้เปิดเผยว่า ตรวจค้นเกี่ยวกับคดีอะไร ทางด้านนายชัยพลวิภาได้ให้สัมภาษณ์กับเหล่ายูทูบเบอร์ว่า เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐาน เกี่ยวกับคดี ตอนนี้ก็รู้สึกตกใจ และกังวลใจเรื่องสิ่งของกรณี ที่สิ่งของนั้นไม่ใช่ของตน แต่เป็นของ เอฟ ซี ส่งมาให้ เพราะไม่รู้ว่าในระยะเวลาหนึ่งปี มีคนส่งมาอะไรมาให้บ้าง จึงกังวลใจเรื่องนี้ ซึ่งการตรวจค้นครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำโทรศัพท์ ซึ่ง เป็นโทรศัพท์ใหม่ที่ตนและป้าแตนใช้งานไปด้วย ส่วนตำรวจที่มาเป็นตำรวจจากภาคสี่ ไม่ใช่สภ.กกตูม คดีน้องชมพู่ หนุ่มกรรชัยชี้แจง ปมพบเส้นผมน้องชมพู่ เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัย อธิบายถึงประเด็นการเจอเส้นผมน้องชมพู่ ถูกตัดในรถลุงพล ตำรวจมีวิธีตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหาสามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องเส้นผมในรถลุงพลว่า เจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้พิสูจน์แล้วว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมาสามสิบหกเส้นหนึ่งหรือสองในนั้นไปอยู่ในรถลุงพล คือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีกสามเส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่า เป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้อีก หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่าฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่งฝั่งลุงพลก็มีโอกาสที่จะสู้ได้ เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนักทนายตั้มก็บอกว่า รู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้วแต่อีกมุมหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้ว ความคิดส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ สามถึงสี่ เดือนคงจับไปนานแล้วแต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกันถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาดอายตำรวจคงไม่ยอมผมเชื่อแบบนั้นตำรวจไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนั้นในคดีนี้เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมาไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมามันอยู่ในสำนวนแล้วเราไปดูกันในศาลเขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไรไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้หรือใครรู้เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะสิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ คดีน้องชมพู่จับโป๊ะลุงพล พบในปากน้องชมพู่มีร่องรอยคล้ายโดนอุดปากคาดผู้ต้องหาคิดว่าน้องตายทั้งที่จริงยังไม่ตาย ทั้งนี้คุณออยนักข่าวช่องสามที่ลงพื้นที่ตั้งแต่มีข่าวได้ออกมาเปิดเผย กับคุณสรยุทธ์ถึงคดีนี้ว่าหลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบในปากน้องชมพู่มีรอยช้ำเหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติแต่น้องไม่ได้เสียชีวิตในทันทีผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจเลยมีการเอาน้องไปไว้ในกอไผ่ก่อนแล้วลุงพลไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็นเป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้นตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วแต่จริงๆน้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิตแต่กำลังร่อแร่ไม่มีแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปหนึ่งคำและกินน้ำไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางศพด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าเอาไปวางกระจายกระจายกันเรื่องนี้มีพิรุธคือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้และหากพยายามถอดเองก็จะพันกันแต่เสื้อผ้าถูกถอดออกมาอย่างเรียบร้อยและรองเท้าก็วางเอาไว้เรียบร้อยก้าวหนึ่งอยู่ข้างหน้าก้าวหนึ่งอยู่ข้างหลังประเด็นถัดมาตอนตามหาน้องชมพู่ไม่มีใครเห็นลุงพลเห็นอีกทีคือออกมาจากภูเหล็กไฟหลังจากที่ลุงพลบอกว่าตนไปรับส่งพระแล้วลุงพลก็กลับมาที่บ้านในตอนนั้นมีข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไปจึงมีการค้นหาในหมู่บ้านแต่ยังไม่มีการขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเพราะน้องตัวเล็กคิดว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปได้บนนั้นการตามหาแบ่งเป็นฝ่ายหญิงและฝ่ายชายแต่ในกลุ่มผู้ชายที่ตามหาไม่มีใครเห็นลุงพลและมาเห็นลุงพลอีกทีคือบริเวณทางลงภูเหล็กไฟวงเล็บคนที่เห็นคือเจ๊บุญมาในท่าทางเหม่อลอยไม่ทักทายใครเหมือนคนไม่มีสติและเกิดคำถามที่ว่าทำไมลุงพลถึงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจากนั้นชาวบ้านก็หาจนมืดและประสานตามหมู่บ้านอื่นๆก็ไม่เจอคดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่ขอบคุณตำรวจจับมิจฉาชีพวอนแฟนๆอย่าโอนไวแม่น้องชมพู่ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจหลังจับกุมมิจฉาชีพหลอกเอาเงินแฟนคลับได้ลั่นไม่เคยเปิดรับบริจาคที่ไหนวอนแฟนคลับอย่าโอนไวใครอยากช่วยให้มาอุดหนุนร้านผ้าในเพจเท่านั้นลั่นยังเปิดช่อง YouTube แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ก็ติดชีวิตประจำวันเช่นเดิม จากกรณีมีชายอ้างตัวเป็นตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่มาหลอกเรียรายเงินจากแฟนคลับแม่น้องชมพู่ภายหลังถูกจับกุมตัวไว้ได้โดยมีการวางแผนร่วมกับกลุ่มแฟนคลับนัดแนะให้ผู้ต้องหามาพบที่สน.สุทธิสารก่อนถูกควบคุมตัวสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้นางสาวสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าการที่ตำรวจจับกุมบุคคลพวกนี้ได้เป็นอะไรที่ดีมากๆต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะที่ผ่านมามี เอฟ ซี ของแม่หลงเชื่อทำการโอนเงินจนเสียหายไปแล้วหลายคนถ้าจับได้แบบนี้บ่อยๆก็ดีเพราะมิจฉาชีพแบบนี้มีเยอะหลอกเอาเงินคนที่มีจิตเมตตาคนไทยใจบุญคนไทยใจดีกลุ่มคนพวกนี้ก็มาหลอกง่ายๆแล้วก็อยากฝากบอก เอฟ ซี ว่าไม่อยากให้โอนเร็วโอนไวทางแม่เองคงไม่เปิดรับบริจาคแน่นอนแต่ถ้าอยากช่วยแม่จริงๆก็ให้ช่วยซื้อผ้าผ่านทางเพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่อย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้องโอนเงินผ่านคนอื่นสำหรับแฟนคลับที่อยากติดตามชีวิตแม่ก็สามารถติดตามกันได้ผ่านทางช่อง YouTube แม่น้องชมพู่แฟมิลี่เช่นเดิมนางสาวสาวิตรีกล่าว